มาสด้าเปิดเกมรุกตลาดหนักช่วงกลางปี จัดโปรแรงแห่งปีเอาใจคนอยากเป็นเจ้าของรถยนต์มาสด้าจัดงาน มาสด้า Big Surprise รับข้อเสนอใหญ่เซอร์ไพรส์ไม่หยุด ยกทัพยานยนต์สายพันธุ์สปอร์ตภายใต้เทคโนโลยี Skyactiv ให้ลูกค้าเลือกช็อปได้ตามใจชอบ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษในกิจกรรม มาสด้า เอ็กซ์โป ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ถึงวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เมกะบางนา คุณทีเพิ่มพงษ์พันธ์ รองประธานกรรมการบริหาร บริษัทมาสด้าเซลประเทศไทยจำกัดบอกว่าการจัดงาน มาสด้า เอ็กซ์โป เป็นกิจกรรมที่ มาสด้าเนรมิตขึ้นเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้ลูกค้าที่พักอาศัยอยู่ตามเขตพื้นที่ต่างๆ มาสด้าได้นำรถยนต์ที่กำลังได้รับความนิยมมากที่สุดอยู่ในขณะนี้มาจัดแสดงถึง สี่ รุ่น รวมถึงรถยนต์ มาสด้า หก ยี่สิบ ปี Anniversary Edition ที่ผลิตขึ้นเป็นพิเศษเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี มาให้ลูกค้าได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด พร้อมแคมเปญ มาสด้า Big Surprise ให้กับผู้ที่กำลังจะออกรถ มาสด้าทุกรุ่นภายในงาน ซึ่งเป็นข้อเสนอสุดคุ้มที่ไม่เคยจัดขึ้นที่ไหนมาก่อน เพื่อให้ลูกค้าสามารถครอบครองรถยนต์ มาสด้าที่ดีที่สุดได้ในราคาคุ้มค่ามากที่สุด ทั้งนี้บรรยากาศกิจกรรมที่บูธมาสด้าเต็มไปด้วยความคึกคักตลอดทั้งวัน มีลูกค้าแวะเวียนเข้าชมยนตกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะ มาสด้า ซี เอ็กซ์ ห้า มาพร้อมข้อเสนอสุดพิเศษกับส่วนลดสูงสุด สองแสน บาท รถยนต์นั่ง มาสด้า สอง รับส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสนแปดพัน บาท สำหรับเจ้าของรถยนต์ มาสด้า และครอบครัว และ มาสด้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ Carbon Edition มาพร้อมส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท